เฮียนบ่เฮียนอีแน่นแล้วกูเฮ็ดเอาเนาะ
แล้วสิไปฉีดเฮ็ดหยังวัคซีน
สีดนั่นล่ะเขาบังคับก็สิสีดนั่นล่ะ
บังคับเฮาบ่ฉีดก็ได้ มันอยู่ที่เฮาอยากฉีดบ่อยากฉีด
โอ้ยมันบังคับแต่เขาอีกลุ่มเขาที่มาอยู่นี่ ตายแล้วก็แล้วไป ตายแล้วก็หมายความว่าเบิดกรรมเบิดเวรให้คิดไปหันโดด เบิดกรรมเบิดเวร
อยากไปฉีดซั้นติ
จังสิบ่ได้มาอันงอมเงาะงอมงอยอยู่น้ำมูนี่
อยากไปฉีดบ่
กูก็ว่าอยากสีดแล้ว แต่ว่าขอบังคับเขาเด้
เป็นหยังคือบังคับให้ฉีด
บังคับเด้อหนึ่งขันป่วยมาไปโรงพยาบาลเขาบ่รับ สองเงินผู้เฒ่าเขาก็บ่ให้ สามมีเงินอีหยังมาทางรัฐบาลนี่ก็บ่ได้
ก็เลยก็เลยต้องสิไปฉีด
เออเลยสิสีตายก็ตายโลด
ญ้อนอยากได้เงินเขา
เอาห้าบ่มีมาเฮ็ดจังใดไผสิเลี้ยง
ลูกเต้าได้เลี้ยง
โอ้ย
เออ จนแปดสิบแล้ว
บ่ไปสีจังได้แต่มีตัวม้อยเขายังสิหามาสี
พู้นน่ะ
เออ
ตุเมยเลาจักปีแล้ว
คนไหนเป็นร้อยปีเขาก็เอาไปฉีดเบิด เขาอยากให้ผู้เฒ่านี่ตายมันเบิดไปเบิดไปเขาจะไม่ได้ใช้เงินหลาย
ก็ซะจั่งซั้นตั่ว ไปรู้แล้วคือสิไปฉีด
โห่กระสร้างมัน นั่นละ ให้เบิดผู้ใดเป็นโรคอันนั้นอันนี้เอาไปฉีดเบิด
ยามตายมาก็ว่าเป็นโรคประจำตัวบ่
เออโรคประจำ
บ่ได้เป็นนำวัคซีนเลย
บ้านเนี่ยโรคประจำตัวให้ไปฉีดเก้ามันแล้วก็เป็นน้ำรัฐบาลหนึ่งตัว ที่เป็นน้ำอีหยัง ซุ่มมัน มอกมันกระบอกสนะเขาดิ